นี่เลยจ้ะ นี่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 เพื่อนๆ โอ้ย งามนี่ ใบอ่อน อืม ยังมีอยู่จ้ะ อืม สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ที่เดนมาร์กอากาศดีมากๆเลยจ้า ยี่สิบสี่ องศา <laughs> วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูว่าจะมีคะน้าทะเลให้ได้ชมกันหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ติ๊กไปเมืองไทย ประมาณหนึ่งเดือน ไม่ได้มาเก็บคะน้าทะเล ไม่ได้มาดูคะน้าทะเลเลย เลยพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินมาชมกันว่ามีคะน้าทะเลหรือให้เราได้ชมกันหรือเปล่า ไปดูกับติ๊กกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศที่เดนมาร์กนะคะ น้ำทะเลเป็นสีฟ้าคราม ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าครามเลยจ้าวันนี้ค่ะ วันนี้ก็เป็น เอ่อ อากาศดีนะคะที่เดนมาร์ก <laughs> ท้องฟ้าเป็นเมฆสีครามเลยค่ะ น้ำทะเลนิ่งเลยนะคะ อื้อหือ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นอากาศของช่วงเดือนสิงหาคมที่เดนมาร์กนะคะเพื่อนๆ ค่ะ และนี่ค่ะ ที่เจอแล้วจ้าคะน้าทะเล เป็นยังไงบ้างเนาะ <laughs> ยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่คะน้าทะเลยังมีอยู่ <laughs> แต่จะมีใบอ่อนหรือเปล่า เรามาดูกันนะคะ อืม แก่หมดแล้วค่ะ แก่หมดแล้วจ้ะเพื่อนๆ ใบแก่ หนา แข็งมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าคะน้าทะเลจะมีช่วงตั้งแต่พฤษภานะคะ ถึงกรกฎาประมาณนี้นะคะ นี่จ้ะ ก็เป็นคะน้าทะเลนะคะ แต่แก่แล้วค่ะตอนนี้ ไม่สามารถเก็บได้นะคะ เราก็มาชมธรรมชาตินะคะ เราไปดูต้นอื่นกันต่อนะคะ ว่าจะมียอดมีใบอ่อนที่เราเก็บหรือเปล่านะคะ เราไปดูกันเลยจ้า ติ๊กมองไปติ๊กก็เห็นอยู่นะคะ <laughs> มองไปก็เห็นอยู่จ้ะ ต้นหนึ่ง อากาศดีมากเลยจ้ะวันนี้ ยี่สิบสี่ องศาที่เดนมาร์ก นี่จ้ะ เห็นแล้วจ้ะ เป็นยังไงบ้างเนาะ คะน้าทะเลช่วงเดือนสิงหาคม อืม อุ้ย ก็ยังสวยอยู่นะคะ แต่เมล็ด เมล็ดเขาแก่แล้วจ้ะ นี่ เมล็ดแก่แล้ว เมล็ดของคะน้าทะเล เรามาดูกันสิ ว่ามีใบอ่อนไหม อุ้ยมีอยู่จ้ะ นี่มีอยู่จ้ะ ใบอ่อน นี่ยังอ่อนอยู่จ้ะ อืม มีใบอ่อนให้เราเก็บได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวเก็บเอาตัวใบอ่อนๆเนาะ แกมันจะขมมากเลยจ้ะ อืม นี่ละจ้า นี่ พอแหวกมาก็จะเห็นนะคะ <laughs> นี่จ้ะ อืม อันนี้แก่แล้ว นี่ อ่อนจะหักง่ายอยู่นะจ๊ะ นี่จ้ะ อืม ด้านล่างก็มีอยู่นะจ๊ะ <laughs> นี่จ้ะอีกหนึ่งต้น นี่จ้ะ มีใบอ่อนอยู่ นี่อย่างนี้ จะใบอ่อนจ้ะ สวย มองไปมีแต่โคนหินนะจ๊ะ นู่น <laughs> อีกหนึ่งต้น เดินไปได้หรือเปล่าเนาะ ค่อยๆนะจ๊ะ <laughs> ไม่คุ้ม <laughs> ลองดูกันนะจ๊ะ มีหรือเปล่า น่าจะไม่มีนะคะ ใบอ่อนต้นนี้ น้ำทะเลนะคะ <laughs> เราขึ้นไปต่อเลยจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ <laughs> มาดูอีกนะคะ ต้นต่อไปใกล้ๆกัน อุ้ย ดูเหมือนแก่มากเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่จะเห็นใบอ่อนอยู่ <laughs> นี่จ้า ใบอ่อนคะน้าทะเล โอ้ย ยังมีอยู่จ้ะ อืม นี่จ้ะ ไปลวกจิ้มน้ำพริก เห็นอีกหนึ่งต้นแล้วจ้ะ ดูแก่มากๆเลย <laughs> คะน้าทะเลเดือนสิงหาคมจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ดูสิ อุ้ย ก็ยังอ่อนอยู่นะจ๊ะ นี่ ใบยังอ่อนอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่ อืม นี่จ้ะ อ่อนจ้ะแบบนี้ นี่จ้ะ คะน้าทะเล เห็นอีกหนึ่งต้นแล้วจ้ะ เห็นอีกหนึ่งต้น นี่จ้า มีหรือเปล่า ใบอ่อน นี่น่าจะไม่มีเท่าไหร่จ้ะ ดูเหมือนแก่แล้ว ใบแก่ ไม่มียอดอ่อน ไปดูอีกหนึ่งต้นจ้ะ เห็นแล้วนี่ นี่ค่ะ อุ้ยใบอ่อนด้วย นี่จ้ะ นี่ นี่เลยจ้ะ นี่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 เพื่อนๆ โอ้ย งามนี่ ใบอ่อน อืม ยังมีอยู่จ้ะ อืม ยอดอ่อนใบอ่อนเนี่ย เยอะเลยจ้ะ อืม อืม นี่จ้า อุ้ยเยอะเลยพี่น้องเลย ต้นนี้ ยอดอ่อนๆนี่ นี่ นี่จ้ะ โอ้ย อุ้ยต้นนี้ใบอ่อนเยอะพี่น้องเลย ลอยแล้ว นี่ โอ้ยงามงามงามพี่น้องเลย งาม นี่แหละจ้ะ เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เก็บคะน้าเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ พอได้ไป ลวกจิ้มกินกับน้ำพริกเนาะ แล้วก็ได้เห็นว่ายังมียอดคะน้าอยู่ ของเดือนสิงหาคม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณ ที่รับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ Tik denmark ด้วยจ้า แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ